ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพ ช่างเสสกล วันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะนะได้ชมกันนะครับ กำลังเตรียมเตรียมรางอยู่ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูวันที่เจ็ดครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็หยุดไปสองวันนะครับ ร้อนขอเปิดพัดลมก่อนครับ ร้อนจัด พอดีเมื่อวานนี้หยุดไปสองวันเนาะหยุดวันที่ หยุดวันที่หกที่เจ็ดเอ้ยวันที่ห้าที่หกนะครับ เพราะว่าไปดำนาเนาะ ดำนาตัวเองครับสองวันก็คือเนาะ นะครับสองวัน ก็เพิ่งมาเพิ่งมาเริ่มนะครับเพิ่งมาเริ่มงาน นะครับก็เตรียมตัวรางให้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวรางให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับตัวราง ก็จะเป็นประดู่แล้วก็ประดู่นะครับ ประดู่ ประดู่ชิงชันชิงชัน นี่เป็นชิงชันนะครับนี่มินิตัวนี้จะใส่มินิและมันเมตรสิบ ใส่กับมินิตัวนู้นนะ ชิงชันนะ ตัวนี้อันนี้เป็นประดู่นะครับนี่ประดู่ ประดู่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 นะครับ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับตัวนี้เป็นของลูกค้า ลูกค้าเอาไม้มาให้ตัวนี้เนาะ จริงๆนะครับ ตัวจริงสีมันสวยมากนะมันออกดำๆตัวนี้ยังไม่ได้ปรับผมก็เอาใช้กบไฟฟ้าเนี่ยครับเนี่ยกบไฟฟ้าใส่มือเรียบร้อยแล้วครับก็ นะครับก็ตรงด้านข้างก็ตรงพอสมควรอยู่ก็ต้องปรับขนาดเนาะรีดให้มันเสมอกันนะครับรีดให้มัน รีดให้มันได้ฉากพูดง่ายๆแบบเนี้ยมันยังไม่ทันได้ฉากเนาะก็เอาเข้าเครื่องรีด นะ เครื่องรีดตัวนี้นะครับรีดให้มันได้ฉากนะครับตัวนี้ รีดรีดรีดพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะรีดราง แล้วก็ตัวนี้เป็นชิงชันครับ ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับตัวนี้ชิงชัน อันนี้ก็เป็นชิงชัน นะครับรางชิงชันจะหนักนะครับบอกก่อนเลยรางชิงชันมะค่าแต้พวกนี้จะหนักกว่ารางประดู่นะ นะครับ ถามว่าน้ำหนักต่างกันเยอะไหมก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะครับประดู่ กับชิงชัน นะครับมะค่าแต้พวกนี้จะหนักมีมีที่มันหนักๆหน่อยก็จะเป็นชิงชัน ไม่ว่าจะเป็นท้าย ไม่ว่าจะเป็นราง นะ ถ้าเป็นไม้ชิงชันนี้จะมีน้ำหนักหน่อย นะครับ ไม้ที่ผมเอามานี่เป็นเสานะเนี่ยนะเป็นเสาเก่าน้ำแห้งเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นเสาเก่านู่นเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นนี่ให้ดู เนี่ยครับนี่ ไอตัวรางดูสภาพนี่เนี่ยนี่มันเป็นเสาเก่านี่ดูรอยตะปู รอยแตกลานนี่ไงเพื่อนมัน ราง รางชิงชันนะครับแต่มันหนาผมยังไม่ได้ใส่ดูนิ้วมือผมเนี่ย ความหนานิ้วมือเนี่ย ความหนายังไม่ได้ใส่ นะครับมันเป็นเสาเก่า เสาเก่าไม้แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กำลังเตรียมให้อยู่ครับผม เตรียมให้อยู่พรุ่งนี้ก็จะรีดตรงนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะรีดรีดตรง นะครับรีดตรงให้แล้วก็ ถ้าเป็นรางศูนย์ก็เซาะแล้วก็ใส่ ไส้ในไส้กลาง นะครับพรุ่งพรุ่งนี้ก็เตรียมรางนะครับถ้าเตรียมรางเสร็จก็ เจาะ นะครับเจาะช่องไกลปีกนะครับเจาะช่องไกลปีกแล้วก็เซาะ ฝังท้ายกระราง เนาะ ฝังท้ายกระรางตัวนี้ ตัวนี้ยกยิง ผมแก้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ที่แรกมันยาว นี่ดู มันยาวแล้วก็มันไม่มันไม่สนิทแบบเนี้ยต่อต่อไม่สนิทผมจะ ทำเป็นกระจุกเหมือนกระจุกแบบนี้นะครับลูกค้า ลูกค้าเขาให้ให้แก้ให้ใหม่นะผมแก้ให้เรียบร้อยแล้วนี่แก้ได้นะครับ ผมทากาวร้อนแล้วแต่ว่าแกะได้ผมคันคลายน็อตออกแล้วก็ นะครับผมใช้เป็นตัวทินเนอร์นะครับทินเนอร์หยอดลงไป หยอดหยอดลงไปนะครับหยอดลงไปทิศนึง นะครับแล้วก็ค่อยๆหมุน ออกนะครับ เนี่ยครับเป็นท้ายยกยิงประดู่นี่สวยเลยครับเป็นท้ายพับได้เนาะ นะครับเป็นท้ายพับได้ ตัวนี้ความยาวนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อน แล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ผมตัดเข้าหรืออีกหรือเปล่านะถ้าวัดถ้าถ้าพับแล้วจะเหลืออยู่ประมาณหกสิบเนาะ เหลืออยู่หกสิบ สามผมตัดให้มันเหลือหกสิบ นี่ครับเนาะเหลือถ้าพับท้ายเข้าแล้วจะเหลืออยู่หกสิบเซนสั้นสั้นนะครับ ตัวนี้ท้ายพับ ท้ายพับเพิ่มแปดร้อยบาทเนาะ นะครับเพิ่มท้ายพับท้ายพับนี้ลูกค้าเพิ่มจาก ไอตัวนี้ นะครับแปดร้อยบาทท้ายพับ นะครับผมก็ใส่ให้นี่ สนิทแล้วนะครับชิดเปี้ยนะครับทีนี้อ่ะ แน่น นะครับนี่ มันมีรูให้ผมอุดที่เลื่อยอยู่หนึ่งรูตรงนี้นี่แน่นแน่นอน ผมก็หยอดกาวร้อนลงเรียบร้อยแล้ว อ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมกันบางท่านก็รอ เนาะ แล้วก็มีของลูกค้าท่านหนึ่ง พิการนะครับ ทักมาว่าจะยกเลิกนะครับตัวนี้ ก็ ลูกค้ารอชมได้เลยตัวนี้เป็นงานจับขวา ตัวนี้ลูกค้าจะยกเลิกนะครับเป็นรางไม้ประดู่นะครับตัวนี้ เป็นรางไม้ประดู่ มือสอดนะครับ ตัวนี้จะใส่เขาสั่งมาเป็นไกไกนกเซฟข้างซ้ายขวาตัวนี้ นะครับ ไกนกเซฟข้างซ้ายขวานี่มันเพิ่มแปดร้อยบาท จากราคา สามพันสี่ร้อย ก็บวกเพิ่มแปดร้อยก็เป็น เท่าไหร่วะแปดร้อยกับ สามพันสี่ร้อย ก็เป็น สี่พันสองร้อย นะครับ สี่พันสองร้อย บาทครับก็บอกนี้เป็นเซฟข้างซ้ายขวาไกนกนะเซฟข้างซ้ายขวาไกนก สวยครับสวยสวย งานจับขวาเลยเป็นประดู่เลยตัวนี้ หลุดจอง ว่าพี่เขายกเลิกนะครับ ยกเลิกนะครับไม่ว่าทุกกรณีนะครับเงินมัดจำนะครับ ผมไม่ได้คืนลูกค้าเนาะ เพราะว่าผมแจ้งทุกคลิปอยู่แล้วก่อนก่อน นะผมแจ้งแจ้งลูกค้าทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายิ่งแบบนี้ยิ่งผมเตรียมของให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชุดรางชุดอะไรผมเตรียมให้เรียบร้อยแล้วแต่ลูกค้าทักทักมายกเลิกวันนี้เนาะ ยกเลิกได้ก็ยกเลิกได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับตัวนี้ ผมก็ต้องปล่อยให้ลูกค้า ถัดคิวถัดไปนะครับก็ทักไปถามลูกค้าคิวถัดไปถ้าไม่มีใครเอาก็ ค่อยขายให้ลูกค้าท่านอื่นเนาะ แล้วก็มีของพี่อีสานโลโซ นะครับ อีสานโลโซพี่ๆนะนะน่าจะรู้จักกันดีอยู่เนาะอีสานโลโซ เพราะว่าพี่เขามีช่อง YouTube อยู่นะครับผู้ติดตามเป็นหลายหมื่น ก็ เพราะว่าเขาก็อยู่สกลนครเหมือนกัน วันนี้เขาก็เอาเอหลายวันแล้วครับน่าจะสี่ห้าวันแล้วเขาเอาตัวราง มาให้ผมใส่กับท้ายมาให้ผมทำให้ใหม่ ผมไม่ได้ถ่ายไว้เนาะท้าย ตัวตัวตัวท้ายก่อนทำนี่ครับตัวรางที่เขาให้มามาให้ใส่อีกนะครับ เนี่ยผมก็ modify ให้ใหม่เรียบร้อยเลยเนี่ยครับ อย่างสวยเลยครับตัวนี้เป็นไม้สักนะครับน่าจะเป็นสักขี้ควายนะครับตัวนี้ อ่ะผมทำให้ใหม่ละบูรณะให้ใหม่ละ มันเป็นท้ายเก่าของลูกค้าดูลูกนะครับ มันเป็นท้ายเก่าลูกค้านะครับมาผมก็ปรับให้มัน เสมอนะครับแล้วก็เซาะร่องใหม่ฝังรางให้นะครับเพราะพี่ลูกค้าเป็นท้ายเก่ามา แบบยางใหญ่อะครับยางใหญ่มากนะนะแบบคอนี่ก็เบลอเลยผมปรับให้ตรงท้ายก็เบลอปรับตัดเข้า นะครับของของพี่อีสานโลโซนะครับช่อง YouTube นะครับอีสานโลโซ นะครับตัวนี้ นะก็จัดให้พรุ่งนี้เขามารับนะครับพรุ่งนี้พี่อีสานโลโซมารับ นะครับใส่กับรางมิเนียมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประกอบให้เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะครับว่า เพิ่งทำเสร็จใช้เวลาเป็นวันนะครับ ไม่ใช่ว่างานแก้นะครับจะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จมันมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เนาะ งานแก้นี่ยากนะครับงานแก้นี่ยากเพราะว่ามัน มันจำกัดนะครับ งานแก้คือมันจำกัดนะครับ เราจะพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดนี่ จบเห่เนาะงานแก้นะครับ มันไม่เหมือนงานสร้างมาใหม่ นะครับ งานแก้ นะครับใช้เวลาก็ประมาณบ่ายสองนะกินข้าวเที่ยงเสร็จก็มา ลุยอีกประมาณบ่ายสองโมงเกือบสามโมงนะครับ กว่าจะเสร็จนะ อันเดียวเนี่ยตั้งลุยตั้งแต่เช้านะครับ ลุยตั้งแต่เช้าเลย นะครับอันกว่าจะเสร็จ เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่ๆนะนะ ฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่ ติดตามใหม่เนาะก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนาะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เนาะ ถ้าสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ อยากสอบถามอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ ที่แน่ๆชุดนี้นะครับ ที่แน่ๆชุดนี้ก็จะมีว่างไม่ต่ำกว่าสามก็บอกแล้ว ที่แน่ๆ สามสี่บอกแล้วเนี่ยนะครับ ว่าลูกค้ายกเลิกก็สองแล้วนะครับ ลูกค้ายกเลิกก็สองก็บอกแล้ว สงสัยมันรุมสงสัยมันน่าจะนานเกินหรือเปล่าผมว่า ว่าผมทำคนเดียวนะครับ งานมันละเอียดนะครับ ทำไปรวบๆเดี๋ยวพอไปถึงลูกลูกมือลูกค้าลูกค้าก็ไม่พอใจอีกเนาะเดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจ นะครับ ถ้าจะให้มันผ่านมือไปก่อนก็ ขอทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับผม ให้มันสวยงามก่อน คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ